อ๋อ ปีนเองเลยอ่ะ
<laughs> เก็บสดๆเลยอ่ะ
ห้ามไม่ให้ปีนได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ห้ามไม่ให้ปีนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องปีนสิ แล้วคนเขาปีนได้
ห้ามไม่ได้ด้วย ลุงส่งมานี่ก็ได้ ได้ไหมส่งมานี่ก็ได้
ไม่ได้เอากระเป๋ามา
โอเค เดี๋ยวไปให้คนต่างจังหวัดปลูกบ้าง
อืม ดีดีดี
<laughs>
นี่ก็มี
ได้ไหมพอแล้วเยอะแล้ว เยอะแล้วลุง
เออแค่นี้แค่นี้เยอะ
ยังไม่เยอะเหรอ
อืม ถ้าให้แล้วเราก็เก็บได้ละ
อ๋อ
ถ้าเขียวๆนะ ยังไม่ยังไม่สุกเต็มที่
อืม
อันนี้ไปเขาก็กินได้ไปเขาอ่ะ โยกเขาอ่ะ
ใบก็กินได้ยอดก็กินได้
อืม เอามากินเป็นอาหารได้
อ๋อ
ทำ เอาไปผ่ากินตรงกินก็ได้ไปยาไป ไปยาไปด้วย
พอแล้วเยอะแล้วลุง
<laughs> มาแล้วอ่ะทุกคน
โอ้ยปีนไปอีก
อืม มาแล้วอ่ะก็
เต็มกระเป๋าแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่เคยเสียอันนี้เรื่องอะไรกิน เรื่องหน่อยกิน
ไอ้มาละที่ป้าเก็บเมื่อเช้าเนี่ย
เอออันนี้ไม่สวยไม่สวยก็เก็บไปอ่อน
อาเก็บไปทำอะไรอ่ะ
ๆเอาไปเอาไปผ่ากินก็ได้กินไม่ได้ก็
อ๋อ
เอาไปผ่ากินต้มกินก็ได้
ลุงกินก็ได้ ลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ถามอายุจะไม่ตอบซะด้วย
อืมอายุอ่ะ
<laughs> ฮะ
ไม่มีอายุอ่ะ
ไม่มีอายุด้วยนี่ ไม่ยอมไม่ยอมด้วยไม่ยอมตอบด้วย
ไม่มีอายุ นี่ไม่ใช่เสือ
<laughs> อันนี้ก็ได้